ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อ ชวนคิดเรื่องชีวิตและการเงิน Live Long and Prosper
สวัสดีครับ วันนี้เราพูดเรื่อง Live Long and Prosper อีกครั้งนะครับ อยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับโรคสมองเสื่อม โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอัลไซเมอร์ เราคุยกันให้เข้าใจกันชัดๆ ร่วมกันเลยว่ามีคลิปใหม่อันนึงที่น่าสนใจนะครับของพอดแคสต์ชื่อว่า Zoe Z O E นะครับ Zoe เนี่ยเขาเป็นพอดแคสต์ที่ทำมานานหลายปีแล้วเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ด้านการกิน แล้วก็ด้านเกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆ ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญที่ค่อนข้างจะเก่ง แล้วมาเล่าให้เราฟังอย่างง่ายๆฉะนั้นท่านที่สามารถจะสะดวกที่จะไปฟังภาษาอังกฤษเองเนี่ยก็เข้าไปในเว็บไซต์เขาได้เลย Zoe นะครับ Z O E นะครับเราก็จะมีพอดแคสต์ต่างๆ วันนี้ผมอยากจะเอา Zoe ที่เพิ่งคุยมาสักสองวันที่แล้วกับคุณหมอสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อดีนเอชากับกับเอชาเชอรารีสองท่านพวกนี้เป็นหมอที่เกี่ยวที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องสมอง แล้วมาพูดให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับสมองเสื่อมนะครับเขาเขียนหนังสือก่อนหน้านี้ด้วย ข้อสรุปที่สำคัญก็คือว่าปกติเราจะเข้าใจว่าเราเนี่ยจะลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หมอสองท่านนี้บอกไม่ใช่ ถ้าเราทำดีๆเนี่ยเราลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ความเสี่ยงที่เรากลัวเรื่องอัลไซเมอร์เรื่องสมองเสื่อมเนี่ยมันมากแค่ไหน ในในตารางที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับในในรูปเนี่ยจะเห็นว่าความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเลยโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงนะครับท่านจะเห็นเลยว่าแน่นอนอายุหกสิบตอนแรกๆความเสี่ยงก็ไม่เยอะหรอกอย่างเช่นหกสิบถึงหกสิบสี่ปีเนี่ยนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมสำหรับผู้ชายเอ่อก็จะเท่ากับ ห้าจุดหนึ่ง คนจาก หนึ่งพัน คน แต่สำหรับผู้หญิงนี่จะเป็น แปดจุดห้า คนต่อ หนึ่งพัน คนไม่เยอะ แต่ท่านดูสิครับว่าถ้าท่านอายุยืนโชคดียืนไปถึงสัก แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้า ปี ท่านจะเห็นว่ากลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองร้อยห้าสิบ คน ใช่ไหม สอง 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 สี่ เก้าจุดเก้า ต่อ หนึ่งพัน คนเป็นโรคสมองเสื่อมผู้ชายเนี่ยน้อยหน่อยแต่ก็ไม่น้อยก็คือตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนจาก หนึ่งพัน คนนะครับ เก้าสิบ หรือมากกว่าไม่ต้องพูดเลย ผู้หญิงเนี่ยเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า สี่ร้อยยี่สิบสาม คนต่อ หนึ่งพัน คนเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมเลย ฉะนั้นถ้าเรามีทางที่จะลดความเสี่ยงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเราจะต้องมาพูดคุยกัน จริงๆแล้วทั้งสองทั้งคุณหมอทั้งสองท่านนี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยมันมีอยู่ประมาณที่จะมีความเป็นสมองเสื่อมอย่างแน่นอนเนี่ยมีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณโชคไม่ดี มียีนบางตัวที่กลายพันธุ์นะครับ ฉะนั้นหน้าต่อไปเนี่ยผมก็เลยจะแบ่งแยกให้ดูว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับ ประเภทหลักแล้วเราจะพูดถึงเรื่องเรื่องนี้เป็นหลักในช่วงที่ต่อไปนี่ก็คืออัลไซเมอร์นะครับ แต่มีอันอื่นอีกด้วยอย่างเช่น vascular dementia vascular dementia ก็คือว่าเป็นโรคสมองเสื่อมเพราะว่าเส้นเลือดไม่ดี vascular มาจากคำว่าเส้นเลือดระบบระบบเลือดที่เข้าไปเลี้ยง ซึ่งตรงนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับการดูแลโรคหัวใจอย่างมาก ฉะนั้นก็ถึงพูดว่าถ้าสมมติหัวใจแข็งแรงสมองก็แข็งแรงไปด้วยนะครับ ทั้งสองอันนี้ท่านจะเห็นว่าบวกกันเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกินเข้าไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือคือส่วนที่เอ่อที่ที่บางทีเป็นเรื่องของยีนโดยเฉพาะอย่างเช่นฮันติงตันเนี่ยนะครับ อันนี้ถ้าโชคไม่ดีมียีนไม่ดีก็เป็นแน่ๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งอย่างผมไม่ได้ใส่ไปในนี้คืออย่างเช่น Lewy body นะครับ disease ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็นี่คือที่มาครับว่าทำไมเนี่ยนะครับ คุณหมอสองท่านยืนยันว่าการเป็นโรคสมองเสื่อมประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เกิดจากการที่ยีนมีปฏิกิริยากับการดำเนินชีวิตของเราแล้วทำให้สมองเสื่อมนะครับ ฉะนั้นแกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกอาจจะอยากจะดันไปถึงสัก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านบอกแกบอกแกไม่อยากจะเวอร์มาก ฉะนั้นแกบอกว่าช่วยลดความเสี่ยงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยนะครับ เอ่อ หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมองคนเราเนี่ยมันจะมีศักยภาพเกินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเราอายุน้อยเนี่ยเราจะทำไม่ดีกับสมองยังไง มันก็ไม่มีอาการออก เพราะฉะนั้นก็ถึงมาเป็นที่มาถึงที่แกบอกว่าอัลไซเมอร์ นี่เราจะมาพูดเฉพาะเรื่องอัลไซเมอร์เป็นหลักแล้วนะครับ อัลไซเมอร์ถึงเป็นโรคที่เกิดในช่วงอายุกลางคน ฉะนั้นคลิปวันนี้อยากจะคุยกับให้ท่านหลายคนรับรู้นะครับว่าเราไปนึกว่าอัลไซเมอร์เป็นโรคคนแก่ เขาบอกไม่ใช่ เข้าใจให้ถูก มันเป็นโรคตั้งที่เริ่มตั้งแต่กลางคน เพราะฉะนั้นหลายท่านเริ่มดูแลตัวเองซะตั้งแต่อายุ สามสิบสี่สิบ อย่าไปรอ นึกว่าค่อย หกสิบ ก่อนค่อยเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าอาการมันออกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสายไปแล้วนะครับ คราวนี้ ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ สมองคนเราเนี่ยมันจะมีเซลล์เขาเรียกว่า neuron เนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้าน neuron ที่สำคัญคือไอ้ neuron พวกนี้มันต้องเชื่อมกัน ต้องเชื่อมต่อกันนะครับ connectivity ของ neuron เนี่ย คุณหมอสองท่านบอกว่ามีได้ตั้งแต่สอง connection ถึงประมาณ สามหมื่น connection การที่สมองมีศักยภาพสูงก็คือให้มี connection เยอะๆ มันจะได้ติดต่อกันคุยกันเป็นศักยภาพไปช่วยร่วมกัน นะครับ ยิ่งมี connection เยอะ ก็ยิ่งดี อันนี้เขาเรียกว่า cognitive reserve คือคุณมีคุณตุนคุณตุนศักยภาพไว้มากน้อยแค่ไหน ต้อง build cognitive reserve คือสร้าง เอาไว้ให้เหลือเยอะๆ เวลามันถูกทำลายอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะได้ยังเหลืออยู่นะครับ มันเลยยังเหลืออยู่ ถามว่าทำยังไง เขาบอกว่างานวิจัยทุกงานวิจัยที่เป็นงานวิจัยที่ ทำอย่างมีคุณภาพ จะค้นพบว่าการศึกษาเป็นตัวแปรสำคัญที่สุด นะครับ ในการ วัดศักยภาพของสมองว่ามีศักยภาพเหลือแค่ไหน เพราะการศึกษาเป็นการ กดดันให้สมองต้องทำงานสมองต้องออกกำลังกายตลอดเวลา ฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สอง อันที่หนึ่งบอกก็คือเป็นโรคของคนอายุกลางคน อันที่สองคือคุณจะต้อง challenge your brain ตลอดเวลา ให้สมองมันทำงาน ให้สมองออกกำลังกายตลอดเวลา นะครับ อย่านั่ง blank ไม่ทำอะไร คิดไปเรื่อยๆครับโอเค บทเรียนที่สามคืออย่างนี้นะครับ บทเรียนที่สามคือ เราหลีกเลี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ เราสามารถที่จะ รักษา ขั้นแรก ของภาวะสมองเสื่อมได้ที่เรียกว่า เอ็ม ซี ไอ เอ็ม ซี ไอ ย่อมาจาก Mild Cognitive Impairment ถ้าเริ่มเริ่มเสื่อม impairment นะครับ แล้วเป็น mild คือไม่มาก cognitive แปลว่าตัวสมองนี่แหละ ตรงนั้นเนี่ย คุณยังรักษาได้ แต่พอเป็น อัลไซเมอร์แล้วนะครับ มันรักษาไม่ได้ อาจจะชะลอได้ แต่ถ้าเข้าไปในข่ายเป็นอัลไซเมอร์แล้ว ชะลอได้ ดึงกลับมาไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคืออะไร แน่นอนต้องการไม่เป็นอัลไซเมอร์เลย แต่ที่สำคัญคือถ้ารู้ว่าเริ่มมี mild cognitive impairment มันชักจะเริ่มเสื่อม รีบจัดการซะ ตอนนั้นยังดึงกลับมาได้นะครับเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญ หน้าต่อไปเนี่ยนะครับ ทางคุณหมอแกก็บอกโอเค สิ่งที่ เขาแกเสนอก็คือให้ทำห้าอย่าง เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งการลดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ เก้าสิบเปอร์ ซ็นต์ ห้า ข้อที่ว่านี่คือ Neuro นะครับ N สำหรับ Nutrition E สำหรับ Exercise U สำหรับ Unwind R สำหรับ Restorative Sleep O สำหรับ Optimize Brain Use เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละอันเป็นยังไง อันแรกก่อนคือ Nutrition นะครับ Nutrition เนี่ยก็ต้องบอกว่า รู้กันแล้ว รู้กันดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ในตารางให้ดูเร็วๆว่าที่ว่าเนี่ยนะครับต้องทำอะไรบ้างนะหลักการคืออย่างนี้ครับ เริ่มต้นโดยพื้นฐานจาก Mediterranean Diet ก่อน ก็คืออย่างที่เราทราบคือกินอาหารที่ไม่ได้มีเนื้อแดงเยอะเกินไป ไม่ได้มีพวก dairy พวกนมเนยมากเกินไป กินให้เป็นผักผลไม้ กินพวกไฟเบอร์ กินพวกธัญพืชต่างๆ และแน่นอนที่สุดก็คือละเว้นการกินอาหารที่มีการปรุงแต่งมากๆ อันนี้เป็น basic เลย แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยคือ Mind Diet Mind Diet คือเอา Mediterranean เนี่ยบวกกับ Dash ด้วย Dash คืออะไร Dash คือ Dietary Approach to Stop Hypertension มันจะมีอาหารกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาแนะนำให้คนที่มีความดันสูง ความดันเลือดสูงเนี่ยกิน เขาบอกเอาสองอันผสมเนี่ยเป็นกินการกินที่ดีที่สุด ผมก็เขียนเร็วๆ แล้วก็จะเรื่องแหละก็เรื่องเดิมนี่แหละ กินผักหลายๆประเภท กินเบอร์รี่ โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ กินธัญพืชเป็นพวกถั่วต่างๆ กิน whole grain กินปลา กินไก่ได้ แล้วก็กินน้ำมันมะกอกนะครับ ส่วนที่จะไม่ให้กินก็คือที่เราชอบๆกันนั่นแหละ ไม่ต้องไปกินเยอะนะครับอาหารทอด อาหารฟาสต์ฟู้ด เนื้อแดงมากๆ อย่าเลยดีกว่านะครับ อีกอันหนึ่งที่คุณหมอเอ่อถูกตั้งคำถามคือว่ากินดื่มเหล้าเท่าไหร่จะดีที่สุดสำหรับสมอง แกบอกว่าแกต้องตอบด้วยความเสียใจว่าจำนวนแอลกอฮอล์ที่กินที่ดีที่สุดสำหรับสมองคือศูนย์นะครับ แกบอกศูนย์ ถามว่าแกกินไหมแกบอกแกก็กิน เพียงแต่ว่าโอเคก็ไม่ใช่กินทุกวัน อาจจะอยากจริงๆก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ nutrition นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของออกกำลังกาย เรื่องออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากจริงๆ เพราะคนจะไม่รู้ว่าคุณจะสามารถทำให้สมองคุณโตขึ้นได้ โตขึ้นได้ สมองมีเคยเคยทราบใช่ไหมคนบอกเออพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเซลล์มีแต่ตายมีแต่ตายไม่ใช่เขาไม่ใช่ ถ้าคุณออกกำลังกายและออกกำลังกายสมอง คุณทำให้สมองโตขึ้นได้ นะครับ อันนี้คนจะไม่รู้ แล้วที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้เกิดที่เขาเรียกว่า บี ดี เอ็น เอฟ นะครับ บี ดี เอ็น เอฟ บี ดี เอ็น เอฟ นี่คือ Brain Derived Neurotrophic Trophic Factor ถามว่ามันคืออะไรนะครับ แกเปรียบเทียบให้ดูง่ายนิดเดียวว่า บี ดี เอ็น เอฟ เนี่ยเหมือนกับเป็น ปุ๋ยที่ดีมหาศาลสำหรับสมองเลย ถ้าอยากให้สมองโตเนี่ยอยากใส่ปุ๋ยเนี่ยนี่แหละคือ นี่แหละคือปุ๋ยที่ดีที่สุด ออกกำลังกายซะ ถามว่าออกกำลังกายอะไร เขาบอกมีมี research บอกว่าออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือออกกำลังกายขา นะครับ แปลกมากออกกำลังกายขา เพราะเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุด ออกกำลังกล้ามเนื้อให้ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีงานวิจัยด้วยซ้ำว่าถ้าคุณออกกำลังกายที่ขาเนี่ย คุณ อย่างที่ผมบอกคือคุณ บำบัด การเป็น เอ็ม ซี ไอ เลย ที่จำได้ไหมที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าสมองเสื่อมเล็กน้อยนะถ้าคุณอยากจะจัดการให้มันเสื่อมน้อยลงนะ ออกกำลังกายเลยมันลดมันมันช่วยลดไอ้ความเสี่ยง เอ็ม ซี ไอ ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเกินกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วแน่นอนถ้าออกกำลังกายขาเนี่ย มันก็ดีสำหรับเราจะได้ไม่ล้ม เราเคยคุยกันเยอะหนังสือของผมก็พูดถึงเรื่องว่าเราต้องไม่ให้เกิดอาการเรียกว่า frailty หรืออาการเปราะบางตอนแก่ วิธีจะไม่ให้เปราะบางดีที่สุด คือทำให้ขาแข็งแรง คุณหมอบอกด้วยซ้ำไปว่าแกกำลังจะบอกว่าแกจะเขียนหนังสือใหม่ เล่มใหม่ชื่อว่า Bigger Muscle Bigger Brain นะครับ มันสำคัญขนาดนั้นบอกโอเค เดี๋ยวจะไปเขียนหนังสือเล่มใหม่ด้วยหรือเปล่าอย่างนั้น โอเค ฉะนั้นนี่คือ e exercise นะครับ ต่อไปที่พูดถึงก็คือพูดถึงเรื่องของ unwind หรือ de-stress นะครับ อันนี้เนี่ยแกจะบอกว่ามันมี stress สองประเภท stress ที่ดีกับ stress ที่ไม่ดี ความเครียดที่ดีกับความเครียดที่ไม่ดี ความเครียดที่ดีคือสมองถูกกดดันเล็กน้อย อย่างเช่น ผมมาทำคลิปเนี่ย ผมกดดันนะ เพราะว่าผมต้องพูดให้ดี ก็ต้องตั้งใจทำให้ดี อันนี้มันกดดันนะครับ แต่เป็นการกดดันที่ดีที่ว่าผมรู้ว่าผมจะทำเพื่ออะไร แล้วถ้าทำได้ดีเนี่ย สมองมันจะ happy มันจะมีการฉีดโดพามีน แล้วก็เราก็จะดีสำหรับสมอง แต่ความเครียดที่ไม่ดีคือเครียดทั้งวัน เครียดไม่รู้ว่าเครียดอะไร เครียดไม่มีจุดจบ เครียดไม่มีสาเหตุ นะครับ โกรธอะไรไปหมดเลยเนี่ย อันนี้เป็นการเครียดที่ไม่ดี เพราะเครียดแบบนี้มันจะ ฉีดฮอร์โมนเรียกว่าคอร์ติโซล กับอะดรีนาลิน สองอันที่ฉีดบ่อยๆนะครับ อย่าว่าแต่สมองเสื่อมเลย เส้นเลือดก็เสื่อมไปด้วย ความเสี่ยงที่จะเป็นทั้งมะเร็ง เป็นทั้งโรคหัวใจ สโตรกเนี่ยมีมาหมดเลย ต้องอย่าให้มี bad stress นะครับ ต้องอย่าให้มี bad stress ทำอะไรที่ยากนิดนึง จะไปร้องเพลงนี่ก็เสียวๆนะอายเหมือนกันนะแต่ถ้าร้องได้ดีอ่ะมันดีเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นนะคือ good stress อันนั้นเราทำ good stress ทำเยอะๆทำหลายๆประเภทนะครับโอเคเรื่องต่อไปเอ่อเอ่อเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของ restorative sleep อันนี้เรื่องนอนเรื่องนอนเนี่ยหน้าต่อไปเราจะเห็นว่า อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่านอนเนี่ยคุณจะต้องนอนให้ครบ ครบหนึ่งคือครบจำนวน ขอ เจ็ดแปด ชั่วโมงเพื่อเราอายุมากอย่างผมหกชั่วโมงกว่าอ้าวได้ไม่ว่ากันหกชั่วโมงกว่านะครับ แต่อย่า ไป เราเคยสมัยผมเด็กๆเนี่ยเราเคย แข่งกันเฮ้ยสามวันนอนสี่ชั่วโมงก็ได้ไม่เอานะเลิกเลิกไปอย่าทำอย่างนั้นไม่เอาแล้วนะครับ พยายามนอนให้เยอะนอนให้เป็นเวลานอนให้จำนวนเพียงพอสองต้องให้มีทั้ง เรม แล้วก็ deep sleep ด้วย นะครับ เรม จะเป็นเหมือนกับเป็นการจัดสมองจัดจัดเหมือนจัดหนังสือที่กระจายกระจายจับใส่เข้าไปแล้วตื่นมาจะได้ครีเอทีฟจะได้ทำโน่นทำนี่ได้อย่างปลอดโปร่งอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือ deep sleep deep sleep นี่คือกรณีที่ สมองจะมีระบบน้ำมาฉีดล้างเอาของเสียออกไปเหมือนกับเอาขยะออกไปเป็นช่วง deep sleep เป็นช่วงที่เหมือนกับให้มีภารโรงไปจัดการล้างสมองต้องให้มี deep sleep ต้องให้มี REM sleep ทุกคืนอยากให้สักอย่างละเก้าสิบนาที REM เก้าสิบ deep เก้าสิบที่เหลือสัก สี่ห้า ชั่วโมงก็เป็น light sleep ไปนะครับแล้วมันก็จะดีสำหรับทุกอย่างอย่างที่เขียนในรูปนี้ระบบ immune ก็จะดีขึ้นนะครับระบบการเผาผลาญก็จะดีขึ้นหัวใจก็จะดีขึ้น การอักเสบก็จะไม่มีคุมน้ำหนักก็จะคุมได้เรื่องการนอนหลับเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเรื่องอื่นๆที่เราเห็นนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ optimize brain use อันนี้ก็คือการอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือทำอะไรให้หลากหลายที่สุดซึ่งหน้าต่อไปผมก็ให้ดูอย่างเงี้ยนะครับหน้าต่อไปผมให้ดูน่าสนใจมาก อันนี้เป็นงานวิจัย ที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่คุณหมอสองคนนี้พูดแต่ว่ามันตอบตอบคำถามตอบตอบข้อสุดท้ายที่ว่า โอเค เชื่อไหม ว่าคนที่ขับรถแท็กซี่ กับรถพยาบาลฉุกเฉินน่ะ เขาเป็นอัลไซเมอร์น้อยกว่า เพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องขับรถ คิดนู่นนี่ดูนั่นตลอดเวลาสมองมันถูกใช้ตลอดเวลาโดยเฉพาะขับรถคนขับรถแท็กซี่ที่ลอนดอนเนี่ยนะครับจะเป็นคนขับแท็กซี่ที่ ได้ได้ใบขับขี่ยากที่สุดเพราะว่าต้องไปจำ ถนนต่างๆในประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าถนน ใช้เวลาศึกษาเป็นปีเขาไปค้นพบว่านักคนขับรถแท็กซี่ที่ลอนดอนสมัยที่ยังไม่มี จี พี เอส เนี่ย ยิ่งอายุมากนะสมองยิ่งโตขึ้นสมองที่เกี่ยวข้องกับแนวความคิดเกี่ยวข้องกับความจำเนี่ยโตขึ้นดีขึ้นนะครับงานวิจัยอันนี้เพิ่งเป็นงานวิจัยใหม่มากเนี่ย ค้นพบว่า จากอาชีพทุกทั้งหมดเลยสี่ร้อยกว่าอาชีพเนี่ยกลายมาไอ้อาชีพที่เป็นอัลไซเมอร์น้อยที่สุดคือคนขับรถสองอย่างเนี่ยครับ คือขับรถแท็กซี่กับขับรถกับขับรถ พยาบาลฉุกเฉินเนี่ยนะครับด้านขวาเป็นเรื่องที่บอกว่าคนที่ เป็นนักดนตรี แล้วเป็นนักดนตรีนานๆคือเกินกว่าสิบปีนะครับ คนพวกนี้กลายเป็นว่าสมองในส่วนตรงนี้เขาจะดีกว่าคนที่อายุมาก แต่ไม่ได้เล่นดนตรี ฉะนั้นสมองเนี่ยคุณใช้มีเถอะ ใช้ไปทำสิ่งพวกนี้ก็จะค่อนข้างจะช่วยนะครับลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ได้อย่างมากขอบคุณครับ
ก็มีคำถามมาจากทางบ้านนะครับ ก็คำถามแรกครับ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง
หลักๆก็คืออย่างที่ว่านะครับนึกว่าเป็นโรคคนแก่แต่อย่างที่ว่ามันไม่ใช่โรคคนแก่แต่เป็นโรคของ มันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสักกลางคนที่ต้องรีบดูแลแล้ว อันที่สองก็คือว่าการนอนหลับเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับอันที่สามคืออย่านึกว่าเป็นอัลไซเมอร์แล้วจะรักษาได้ครับ อย่าให้เป็นก่อนเป็นน่ะรักษาได้ เป็นแล้วรักษาไม่ได้ครับ
คำถามที่สองนะครับ เอ็น เอ ดี พลัส คืออะไรครับ ปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็มีวิธีการเพิ่ม เอ็น เอ ดี ตามธรรมชาติไหมครับ
เอ็น เอ ดี plus เนี่ยนะครับชื่อ Nicotinamide Adenine Dinucleotide นะครับเป็นเอ่อ เป็นเค เคมีซึ่งในร่างกายคนเราเนี่ยตอนที่อายุน้อยเนี่ยจะมีเยอะ แล้วจะเป็นตัวช่วยซ่อมแซมเซลล์จะเป็นช่วยทำให้เซลล์หนุ่มสาวแต่พออายุมากขึ้นเนี่ย มันจะลดลงไปเยอะซึ่งคาดซึ่งคาดกันก็ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมให้มันถึงมีการแก่ตัวเพราะฉะนั้นถึงมีความพยายามที่จะให้มีอาหารเสริมที่จะทำให้ เอ็น เอ ดี plus กลับขึ้นมานะครับ ถ้าไม่กินอาหารเสริมเพิ่มได้ไหม ได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพิ่ม เอ็น เอ ดี plus ครับ
ครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ ยารักษาโรคอัลไซเมอร์มีจริงหรือยังครับ ที่ชื่อว่าโดนาเนแมบค่ะ
โดนานิแมบเป็นยาที่ได้รับอนุมัติใช่ไหมครับโดย เอฟ ดี เอ ของเอ่ออเมริกา เป็นยาที่ชะลออาการอัลไซเมอร์แต่ไม่ได้รักษา ชะลอได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาที่เขาทดลองเข้าใจว่าประมาณปีกว่าถ้าเอาปีกว่าคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ชะลออาการได้ประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนครับ แต่ว่าเป็นยาที่ เอ่อแพง นับเกือบเป็นเป็นเอ่อค่าใช้จ่ายประมาณสักหนึ่งล้านบาทถ้าจำตัวเลขไม่ผิด แล้วก็เอ่อมี side effect เยอะมาก นะครับ กิจกรรมที่เราอยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ดูคลิปอันนี้ได้มาร่วมนะครับ อยากจะให้ท่านเขียนคอมเมนต์มานะครับ ว่าปีนี้เนี่ยท่านคิดว่าเอ่อสิ่งที่ควรจะทำสำหรับเรื่องความเสี่ยงการลงทุนและเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยเอ่อท่านคอมเมนต์มาคอมเมนต์อันไหนเราถูกใจเราจะเอ่อส่งหนังสือนี้ให้ท่านครับ ขอบคุณครับ
เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจำนวน สอง กอง กรอกโค้ด เลิฟ รับวอลเปเปอร์แมวคู่รัก หนึ่ง คู่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ มีนาเท่านั้น
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile